สวัสดีครับ ผมเงาะนะครับผมได้อุปกรณ์ชนิดหนึ่งมานะครับ เป็น เครื่องเลมหญ้า นะครับ เครื่องเลมหญ้า โมเดล HT 901 นะครับ ซื้อมาในราคา 1,039 บาท รวมส่งแล้วนะ รวมส่งแล้ว ข้างใน ก็มีตัวด้ามจับ มีถุง แกะแล้ว แกะเช็คของเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ อันนี้คู่มือ คู่มือก็มีอยู่ด้วยกัน 3 รุ่น 3 แบบ อันนี้คือตัว ด้าม เครื่องเลมหญ้า เมื่อคืนนี้เช็คอุปกรณ์ มีอะไรไม่รู้ อันนี้อะไร ใบเลื่อย เขาเรียกเลื่อยวงเดือนเหรอเนี่ยใบเลื่อยใบเลื่อยใบใหญ่ มีแว่นตา แว่นตากันเศษต่างๆ แว่นตา อ้อมีถุงมือ ถุงมือเป็นถุงมือถัก ถุงมือผ้า มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ด้ามจับ ด้ามจับของมัน เอาไว้ก่อน เกลียวล็อกด้ามจับ อันนี้ ตัวล็อกกันชนแน่เลย อันนี้ใบเลื่อยพลาสติก พร้อมแหวน เอา รวมกัน 5 ชิ้นเลย มีกัน 5 ชิ้น ใบเลื่อยนี่เป็นพลาสติก ไม่รู้จะดีไหม แล้วก็แหวน ล็อกน็อต ใบเลื่อยแบบขนาดเล็ก ใบเลื่อยเหล็ก ใบเลื่อยกับใบเลื่อยให้ด้วยกัน เนี่ย ที่หล่นลงมาคือน็อต เป็นน็อต ก็เอาไปลองชาร์จดูแต่ลืมตั้งเวลา ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมงมันเต็มนะครับก็ มันจะมีไฟบอกสถานะนะครับตอนเราชาร์จมันจะเป็นสีแดงแต่พอ มันเต็มแล้วมันจะตัดเป็นสีเขียวให้เรารู้ว่าแบตเตอรี่เราเต็มแล้วจะไปลองทดสอบ การใช้งานโอ้ยังไม่ได้ใส่ไอ้นี่เลย <laughs> ไอ้นี่เดี๋ยวไปใส่ในตอนเราจะตัดดีกว่าเราจะได้ปรับสรีระ ตัวอุปกรณ์นะครับให้มันเข้ากับ ความพอดีหรือความพอใจของตัวผู้ใช้งานซะก่อนแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นใบ เหล็กเล็ก
Okay.
เป็นยังไงการทดสอบของ เครื่องเลมหญ้าตัวนี้ก็พอได้นะครับเนาะนะครับก็ทำได้นะครับด้วยใบมีด ใบเล็กนะใบมีดเหล็กตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับก็ถือว่าใช้ได้ส่วนแบตเตอรี่นี่ก็คร่าวๆคงประมาณ30นาทีนะครับ
Okay.
ขนาดของ นี่24 โวลต์นะครับ 9,800 มิลลิแอมป์ ก็พอใช้ได้เนาะแต่ทางที่ดีก็คือ หาสำรองไว้สัก2ก้อน
Okay.
เพราะว่าชาร์จนี่ประมาณ2ชั่วโมงนะครับกว่าจะเต็มนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองไปหามาใช้กันดูราคาก็ไม่แรงเนาะมันก็มีหลายร้านเนาะหลายราคา ข้อเสียตรงนี้ก็คือถ้า เราเอานี้มาสอกมาชน นะครับ แล้วทำเงี้ยไอเนี้ยมันหลุดนะครับเมื่อกี้หลุดหลายครั้งแล้ว นะหลายครั้งจะสู้แบบตัวยูไม่ได้หรือไม่ก็ตัวเนี้ยแบตอาจจะมาซ่อนอยู่ที่ใดที่หนึ่งอันนี้เวลาเราสอกไปชนไอตอนนี้ไม่หลุดหรอกไอตอนทำงานหลุดง่าย นี่ไงเห็นไหมหลุด นะไอ้แบบ ติดท้ายมันจะโดนศอกเรา
Okay.
โอเคก็คงมีอุปกรณ์มาให้รู้จักกันแค่นี้แหละ
Okay.